ครับ สวัสดีครับผมชื่อธนบดีนะครับ ผมเป็น founder ของบริษัท Digitalk ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์สวมใส่เก็บข้อมูลสุขภาพนะครับขึ้นระบบคลาวด์เพื่อนำออกไปวิเคราะห์ วันนี้ได้มาเรียน เรื่อง เอ ไอ กับทาง Relearn นะครับมันมันเปิดโลกทัศน์ด้วยนะครับคือ เอ ไอ อ่ะมันไม่ใช่แค่ คุณควรจะรู้ แต่คุณต้องรู้และต้องใช้งานมันให้ถูกต้องด้วย วันนี้สิ่งที่ผมได้มาเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ว่าเราเขียน prompt ตามที่เราเข้าใจ แต่ว่าเราควรจะ เข้าใจว่าเออข้อมูลเนี่ยที่เราอยากได้มันเป็น step ยังไงบ้างนะครับว่าเออ step ในการเขียน prompt นะมันต้องเป็นแบบไหนมันมีบริบทในการเขียนยังไง แล้วเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ แนะนำว่าควรควรจะเข้าใจและนำมันไปใช้จริงๆ ถ้าสำหรับผมเนี่ยในการนำไปใช้เนี่ยมันสามารถเอาองค์ความรู้ที่อยู่ในโลกของออนไลน์ หรือว่าในโลกของทั้งหมดต่างๆนะครับเอามาประยุกต์ใช้กับทางบริษัทได้อย่างมีประสิทธิภาพ บางอย่างเนี่ยไม่ต้องมานั่ง trial and error บางอย่างเนี่ยมันวิเคราะห์มาให้เลย แล้วเผลอๆนะเท่าที่ผมลองมันตรงกับใจเราด้วย มันมันมันพิสูจน์แล้วว่าเออมีมีมีแนวคิดอย่างนี้อยู่ครับผม ก็คงมีตรงนี้แหละครับ จะกลับไปใช้มากขึ้นเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่แตงสิริพิษกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยอินเตอร์เทรดดิ้งแมเนจเมนต์นะคะ เราเป็นบริษัทนำเข้าสินค้าหญ้าเทียมพร้อมบริการติดตั้งทั้งสนามกีฬา แล้วก็หญ้าเพื่อใช้ใน landscape ต่างๆนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่บริษัท Relearn Group แล้วก็ได้มา ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ ChatGPT ซึ่งมีประโยชน์มากกับธุรกิจนะคะ มันย่นย่อการทำงานได้เยอะแยะ แล้วก็ได้มีการได้ความรู้ที่ดีมากๆ แล้วก็ชอบมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าคุ้มค่าที่มา เรียนรู้แล้วได้มีการทดลองใช้ ChatGPT ในการวิเคราะห์ธุรกิจของตัวเอง เรื่องหญ้าเทียม กลุ่มลูกค้า แนวโน้มการตลาดของปีหน้า ซึ่งได้ข้อมูลตอบกลับมาหมดเลย มาวันเดียวเหมือนวิเคราะห์กันเป็นปี เพราะฉะนั้นขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชาตรี ธีรวรคุณนะครับเอ่อชื่อเล่นก็ชื่อหุยนะครับหรือในวงการเรียกกันว่าเฮียหุยนะครับ งานที่ผมทำนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางสายของ Digital Marketing นะครับ แล้วก็เน้นในสายของ Real Estate เอ่อรถยนต์นะครับ หรือว่า Factory อื่นๆ หรือว่างานในไลน์อื่นๆ ที่เราทำกันทั้งเอ่อ Facebook และ Google นะครับเอ่อวันนี้ผมก็มาสัมมนานะครับในเรื่องของ เอ ไอ นะครับที่ใช้ในองค์กรก็ เอ่อปัจจุบัน เอ ไอ อะครับมีความสำคัญในการใช้องค์กรค่อนข้างสูงนะครับ แล้วเราจะสามารถที่จะเอา เอ ไอ ไปใช้ในส่วนต่างๆ ได้นะครับ ทั้งในปัจจุบันอดีตและอนาคต เอ ไอ สามารถที่จะมีความรู้นะครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะได้เครื่องมือดีๆนะครับ หรือเครื่องมือที่เราจะใช้ในการ นำมาใช้ในการทำธุรกิจนะครับเราก็สามารถจะเอา AI มาใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นการเอา AI มาใช้แทนคนนะครับ แต่เราต้องเอาคนไปทำหรือเอาคนไปใช้ AI นะครับ เพื่อทำให้เราสามารถที่จะแข่งขันในธุรกิจปัจจุบันได้นะครับ ขอบคุณครับ